สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาแต่งหน้าครั้งที่2กันนะคะเดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้ากันนะคะ เดี๋ยวเรานะคะมา นี่ค่ะอันนี้คือแป้งนะคะ เรามาทาแป้งกัน ก่อนนะคะ นี่นะคะแป้งนะคะ เรามาทาแป้งก่อนนะคะ เราต้องทาแป้งก่อนแต่งหน้า ทาแค่นี้พอนะคะ แล้วก็ ใส่กล่องไว้นะคะ ต่อไปนะคะจะทา นี่นะคะ ที่ทาตานะคะเรามันมีหลายสี นะคะแต่เราชอบสีอันที่สองอันนี้ มาทากันค่ะ โอเคทาแค่นี้พอนะคะ ต่อไปนะคะก็ เดี๋ยวหาก่อนนะคะ ต่อไปก็จะเป็นที่ปัดแก้มนะคะเดี๋ยว หา ที่ ปัดค่ะ นี่ค่ะ ที่ปัดแก้มนะคะอันนี้สี ดูก่อนนะคะ สีชมพูหรือสีแดงไม่รู้นะคะ สีชมพูหรือสีแดง ทาแค่นี้พอนะคะ ต่อไปค่ะเดี๋ยวจะมาทา คิ้วกันนะคะ ทาคิ้ว ต้องดูกระจกนะคะ ต้องดูกระจกนะคะเพราะ แบบไม่สวย นี่ แค่นี้นะคะ แล้วก็ อันนี้คือ ไม่รู้นะคะคืออะไรแต่ว่า ไม่อยาก <laughs> ไม่รู้คือ <laughs> ลอง ไม่ อันนี้ไม่ได้หนีบนะคะก็คือ ที่หนีบขนตาแต่ว่าไม่ได้หนีบหรอกนะคะ หนีบไม่เป็นนะ ได้แค่ มีอันเนี้ยอะไรนะเดี๋ยวหาก่อน เดี๋ยวหาแป๊บนะคะ อันนี้คืออะไร ลิป เราจะมาทาลิปอันสีแดงกันนะคะ อันนี้ อ่ะนี่ไง อันนี้นะคะ มาทากันค่ะ ที่ทาขนตานี้นะคะ แค่นี้พอนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาทา ลิปค่ะ เดี๋ยวขอหาลิปกันนะคะลิปสติกขอหาก่อนแป๊บ นี่ไงเจอแล้ว อันนี้นะคะ จะมาทาค่ะ เมื่อวานนะคะไม่ได้ถ่ายคลิปนะทาปากแดงไหม ทานิดเดียวพอ แค่นี้พอนะคะ แต่งหน้าเสร็จแล้ว นี่นะคะ ปากไม่แดงมากเลยนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวจะ มันแดงเกินไปนะคะ